สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลย หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 0834374753 0834374753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลย จัดส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มนะคะ วันนี้นะคะทางช่องพระบ้านบายหนูสุมาใน EP ที่ 296 นะคะ 296 ราคาเริ่มต้นนะคะ องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 ราคาแบ่งปันนะคะ ราคาเริ่มต้นกันเลยองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรก รายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการแรกรายการที่ 1 นี้นะคะ เป็นพระนางพญาเนื้อดินค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เป็นพระเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เม็ดแร่มวลสารสวยๆลอยๆชัดเจนแบบนี้เลย สภาพดีนะคะ พิมพ์สวย เนี่ยนะคะ สวยเดิมเก่าๆเนื้อดินแห้งๆแบบนี้เลยรายการที่ 1 300 บาทเท่านั้นนะคะ 300 บาท จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ 300 บาทรายการที่ 1 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 2 เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ วัดช่องแคเป็นเหรียญกลมเก่าๆ สภาพเหรียญเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ สภาพเหรียญนะคะ เคยผ่านการใช้งานมาเก่าๆแบบนี้เลย สภาพใช้นะคะพี่คะ สภาพใช้นะจ๊ะ สวยเก่าแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลังจะเขียนว่าเหรียญมหาลาภ2516นะคะ ตัวเหรียญเป็นปี 2516 นะคะ เส้นเหรียญด้านหลังสวยๆแบบนี้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้เลยนะคะ องค์นี้ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ เป็นเหรียญกลมเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆ สภาพดีแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่ 2 300 บาทค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 2 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 3 เป็นพระไม่ทราบที่ไม่ทราบกุนะคะ องค์นี้จะเป็นเนื้อชินค่ะ เนื้อชินเก่าๆ คราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยนะคะเนี่ยนะ มันๆแบบนี้เลย สภาพดี สภาพสวยแบบนี้นะคะ เนี่ยนะ รายการที่3นี้นะคะ300 บาท รายการที่3สวยเดิมเก่าๆนะคะ มันๆสภาพใช้แบบนี้เลย300 บาท รายการที่3รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่4เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ สภาพสวยเก่าสภาพใช้มาแบบนี้นี่นะคะ สภาพใช้นะคะ องค์นี้เก่าๆมาแบบนี้เลย สภาพใช้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่4 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่4ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่5รายการที่5นี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่อีนะคะ เหรียญหลวงปู่อีวัดสัตหีบ เนื้อทองแดงรมดำค่ะ สวย สภาพดีนะคะ สภาพใช้ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ เก่าๆสภาพใช้แบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ เขียนปี2473มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆมีห่วงกันน้ำได้ค่ะ คือมาพร้อมกรอบกับไปพร้อมกรอบเลยนะคะ นะ น้องไม่แกะนะคะ มาพร้อมกรอบมาแบบไหนไปแบบนั้น300 บาทค่ะ รายการนี้ <coughs> รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่6รายการที่6นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์ค่ะ เก่าๆเลยนะคะ สภาพดี ไม่ทราบกุนะคะ ไม่ทราบกุ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ ดำๆเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยเดิมเลยนะคะ สวยเดิมเลย รายการนี้เป็นรายการที่6ค่ะ300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่6รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่7เป็นเหรียญไม่ทราบ เป็นเหรียญเนื้อชินนะคะ พี่ขา เป็นเหรียญเนื้อชินแห้งๆแบบนี้เลย ปิดทองเก่าๆด้านหน้ามาแบบนี้ค่ะ สวยเก่ามาแบบนี้เลยนะคะ สภาพดี สภาพสวย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เป็นเนื้อชินปิดทองเก่าๆแห้งๆนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่7 300 บาทค่ะ รายการที่7 เนี่ยนะคะ300 บาท รายการที่7ค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่8รายการที่8นี้นะคะเป็นพระลีลานะคะองค์นี้เป็นเนื้อชินนะคะพระลีลาเนื้อชิน ไม่ทราบกุนะคะพี่ขา ไม่ทราบกุ คาบกุคาบเก่านะคะตามซอกเหรียญจะเห็นชัดเจนแบบนี้เลย เนี่ยนะคะเป็นพระลีลาเนื้อชินค่ะไม่ทราบกุ เนื้อชินแห้งๆด้านหลังจะเป็นรอยผ้ามุ้งแบบนี้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะมีห่วงพร้อมนำขึ้นคอได้เลยองค์นี้เป็นองค์ใหญ่นะคะ องค์นี้เป็นองค์ใหญ่นะคะองค์นี้ สวยแบบนี้เลยพร้อมนำขึ้นคอรายการนี้เป็นรายการที่8 300 บาทค่ะรายการที่8 300 บาทนะคะรายการที่8ค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิป ทุก EP กันเลยจะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่8 300 บาทค่ะรายการที่8รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่9รายการที่9นี้นะคะเป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนื้อผงเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะองค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยสภาพดีนะคะสภาพสวย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลัง เดิมๆเก่าๆเลยนะคะรายการนี้ เป็นรายการที่9 300 บาทค่ะรายการที่9เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุนะคะ สวยเดิมแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ รายการที่9 300 บาท รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่10เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงิน เก่าๆแห้งๆสวยๆแบบนี้เลย นะคะเก่าๆแห้งๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะตรงใต้ฐาน รายการนี้นะคะเป็นรายการที่10 300 บาท รายการที่10ค่ะ300 บาทนะคะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์300 บาทรายการที่10รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่11รายการ11นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะเป็นเนื้ออะไรไม่ทราบนะคะเป็นเนื้อรมดำมาแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะสวยๆมาแบบนี้เลย สภาพดี เนี่ยนะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี82นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบสีทองสีสวยค่ะมีห่วงพร้อมนำขึ้นคอได้เลยนะคะรายการนี้ เป็นรายการที่11นะคะ300 บาท รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่12รายการที่12นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากค่ะเนื้อทองแดงรมดำ เนี่ยนะคะเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย นะคะสวยเดิมสภาพดี ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลัง <coughs> รายการนี้นะคะเป็นรายการที่12 300 บาทค่ะรายการที่12หลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากเนื้อทองแดงรมดำนะคะ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ เนี่ยนะคะด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวย รายการนี้เป็นรายการที่12 300 บาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่13ค่ะ รายการที่13นี้นะคะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิม เนี่ยนะคะไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง สวยๆเดิมๆสภาพเก่าแบบนี้เลย นะคะ รายการที่13นี้300 บาท300 บาทค่ะรายการที่13เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ ไม่ทราบปีสร้าง เนี่ยนะคะ 300 บาทรายการที่ 13 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 14 ค่ะ รายการที่ 14 นี้นะคะเป็นเหรียญนะจ๊ะ เหรียญแบบเหรียญสวยๆอยู่นะ เป็นเหรียญแม่ชีบุญเรือนค่ะเนื้อกระไหล่เงินนะคะเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นเนื้อกระไหล่เงินนะส่วนตัวดูไม่เป็นนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เหรียญแม่ชีบุญเรือนนะคะ สภาพดีแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันนะคะพี่ขาด้านหลังเป็นยัน ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะจ๊ะ สภาพดีอ่ะขอบข้างยังพอเห็นนะคะขอบข้างนี่นะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะรายการที่14 300 บาท 300 บาทค่ะรายการที่14รายการต่อไปนะคะพี่ขาเป็นรายการที่15จ้ะ รายการที่15นี้นะคะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชเป็นเหรียญหล่อโบราณแบบนี้ เนี่ยนะคะเหรียญหล่อโบราณแบบนี้เลย เหรียญพระพุทธชินราชนะคะเป็นเหรียญหล่อเก่าๆโบราณแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ เนี่ยนะ รายการนี้ค่ะเป็นรายการที่15 300 บาทรายการที่15พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะกดสั่นกระดิ่งด้านข้างได้เลยค่ะที่มุมขวานะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้นะคะทุกคลิปทุก EP กันเลยจะส่งฟรีทุกรายการค่ะไม่มีบวกเพิ่มนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่15 300 บาทรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่16รายการที่16นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆเลยค่ะเป็นเหรียญรุ่นอายุยืนนะคะใบหน้าท่านชัดเจนเส้นหน้าผากเส้นคิ้วลูกตาสวยแบบนี้เลย เหรียญหลวงปู่ศรีนะคะ รุ่นอายุยืน ด้านหลังเขียนปี2517ค่ะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆหนาๆแบบนี้นะคะกันน้ำได้300 บาทค่ะรายการที่16นะคะ300 บาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่17องค์นี้จะเป็นพระเนื้อชินค่ะ เป็นพระเนื้อชินเก่าๆแบบนี้เลย พระเขาเรียกอะไรนะปางเปิดโลกเหรอคะเนี่ยนะ เป็นเนื้อชินเก่าๆแบบนี้เลยค่ะไม่ทราบกุนะคะไม่ทราบพิมพ์ เดิมๆเลยนะคะ น้องได้มาเดิมๆเลยมาแบบไหนไปแบบนั้นนะคะ บางทีนะคะ มีลูกค้าบอกว่าน้องใช้น้ำยาล้างเลย ส่วนตัวน้องไม่ทำนะคะ น้องทำไม่เป็นนะ น้องกลัวเสียมาแบบไหนไปแบบนั้นเลยนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ มาแบบสภาพเก่าสภาพเขอะอะไรยังไงน้องก็ไปแบบนั้นเลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 17 300 บาท รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 18 เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นปี 2469 นะคะ เนื้อโลหะสีเงินแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เป็นเหรียญเนื้อโลหะสีเงินปี 2469 นะคะ เหรียญหลวงพ่อกั่น สวยๆเลยค่ะ สภาพดีแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง ยันสวยๆนะคะ ด้านหลัง มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 18 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 19 รายการที่ 19 นี้นะคะ เป็นเหรียญ 25 ศตวรรษเนื้อโลหะสีเงินนะคะ เหรียญ 25 ศตวรรษเป็นเนื้อโลหะสีเงินสวยๆแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลัง เดิมๆนะคะ รายการที่ 19 นี้ 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 19 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 30 ค่ะ ขอโทษทีค่ะ รายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 รายการที่ 20 นี้นะคะ เป็นเหรียญทรงระฆังหลวงพ่อเกษมเนื้อทองแดงรมดำนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญทรงระฆังของหลวงพ่อเกษมค่ะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆนะคะ สภาพเหรียญเคยผ่านการใช้งานมา หัวไหล่กลมๆแขนล่ำๆเลยนะคะ ตัวเหรียญใบหน้าชัดเจนแบบนี้ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เขียนปี 2516 นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลย รายการนี้เป็นรายการที่ 20 300 บาทค่ะ รายการที่ 20 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 21 ค่ะ <coughs> รายการที่ 21 นะคะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ ลงรักเก่าๆแห้งๆร่อนๆแบบนี้เลย นี่นะคะ พระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ ลงรักแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ รายการนี้ เป็นรายการที่ 21 นะคะ 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 21 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 22 รายการที่ 22 นี้นะคะ เป็นพระไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์ใหญ่ๆเลยค่ะ เนี่ยนะคะ องค์ใหญ่ๆแบบนี้เลย เป็นพระเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เป็นพระเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพเก่านะคะ สภาพสวยเนื้อดินแห้งๆเลยนะจ๊ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบสีเงินเงินเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะ300 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ300 บาทค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 22 300 บาท พี่ๆท่านไหนสนใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะคะ กดสั่นกระดิ่งด้านข้างมุมขวาบนได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูก ราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปทุก EP กันเลย จะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 0834374753 0834374753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลย จะส่งฟรีนะคะนะ รายการนี้เป็นรายการที่ 22 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 22 รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 23 รายการที่ 23 นี้นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมพิมพ์พุงป่องนะคะ ไม่ทราบกุ พระปิดตาพิมพ์พุงป่องไม่ทราบกุนะคะ เป็นเนื้อโลหะสีทองนะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นเนื้อเปียกทองนะคะนะ ด้านหลังนะคะ จริงๆแล้วมีรอยจานยันชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อเปียกทองมีรอยจานยันชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีนะคะ สภาพสวย รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 23 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 23 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 24 รายการที่ 24 นี้นะคะ เป็นเหรียญพระยาพิชัยดาบหักนะคะ เป็นเหรียญของจังหวัดอุตรดิตถ์เนื้อทองแดงเก่าๆ สภาพหนึ่ง สภาพใช้นะคะ แต่ยังดูดีอยู่นะ เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย องค์พระนูนๆดูนูนสามมิติแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะคะ เขียนปี 2513 สวยๆเดิมๆนะคะ สภาพดี รายการที่ 24 นี้ 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 24 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่25ค่ะ รายการที่25นี้นะคะเป็นเขี้ยวแกะเสือไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เขี้ยวแกะเสือค่ะติดปลายเขี้ยวยาวๆแบบนี้เลยไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ มีรอยจานยันชัดเจนนะคะที่ตัวเขี้ยวนะ สวยเดิมแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้นะคะ รายการที่25นี้300บาท300บาทนะคะรายการที่25รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่26ค่ะ เป็นพระรอดเนื้อดินนะคะแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย องค์นี้นะคะเป็นรายการที่26เป็นพระรอดเนื้อดินนะคะแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ใบหน้าสีสวยอยู่นะคะสภาพดีด้านหลังติดรอยนิ้วมือแบบนี้เลยค่ะ ไม่ทราบกุนะคะพี่คะไม่ทราบกุนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่26นะคะ300บาทค่ะ300บาทรายการที่26รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่27จ้ะ รายการที่27นี้นะจ๊ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี82เนื้อทองแดงรมดำนะจ๊ะ องค์นี้นะคะเป็นเนื้อทองแดงรมดำ สวยสภาพดี แบบนี้เลยจ้ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมปี82นะคะเป็นเนื้อทองแดงรมดำ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะดอกจันตรงสวยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่านะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกมีห่วงกันน้ำได้ค่ะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่27 300บาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่28ค่ะ เป็นพระขุนแผนเนื้อดินนะคะแห้งๆเก่าๆราดำฝังตามซอกในเนื้อพระเลยนะคะองค์นี้ เนี่ยนะคะราดำนะคะฝังตามซอกในเนื้อพระสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะ สภาพสวยนะคะไม่ทราบกุ ไม่ทราบกุจ้ะ มาพร้อมเลี่ยมรัดขอบแบบนี้มีห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยรายการที่28นี้นะจ๊ะ300บาทเท่านั้นจ้ะ300บาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการเซตแล้วนะคะรายการเซตวันนี้มีมาแค่1เซตนะคะ ราคา1เซตนะคะองค์ละ500บาทเนี่ยจ้ะ องค์นี้นะคะ เซตนี้ในถาดดำนะคะองค์ละ500บาทเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะเริ่มกันเลยนะ เอาเริ่มจากเหรียญหลวงพ่อฉุยแล้วกันเนาะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยจ้ะ สวยเส้นเหรียญสวยนะคะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะจ๊ะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมสวยๆแบบนี้เลย นะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุยปี65เป็นเหรียญห่วงเชื่อมสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ ขอบข้างสวยๆด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยจ้ะเนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่า ดูดีเลยนะคะ สภาพเก่าเก็บนะคะ องค์นี้ รายการเซ็ตนะคะ500 บาท500 บาทค่ะรายการนี้ รายการต่อไปนะคะ เป็นกะลาแกะลาหูไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เนี่ยนะคะกะลาแกะลาหูนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยเป็นเนื้อกะลา เก่าๆนะคะ ด้านหลังจะเห็นรอยจานยันแบบนี้เลยจ้ะ สวยนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ500 บาทค่ะ500 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญนะจ๊ะเป็นเหรียญเปียกทองนะจ๊ะ มีรอยจานยันที่เหรียญด้วย องค์นี้เขาเรียกเหรียญอะไรไม่ทราบนะคะ เป็นรูปพระพรหมนะคะ เป็นรูปพระพรหมเหรียญกลมค่ะ มีรอยจานยันที่เหรียญ เป็นเนื้อโลหะสีทองสีสวยแบบนี้เลยนะจ๊ะ ขอบข้างดูดี ด้านหลังเป็นแบบนี้จ้ะ ด้านหลัง สวยสภาพดีเลยนะคะ มาพร้อมห่วงในตัวแบบนี้500 บาทนะคะ500 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นปี2469เนื้อโลหะสีเงินฉลุลาย องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อโลหะสีเงินฉลุลาย เป็นเนื้อสีเงินเงินแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นเหรียญฉลุลายสีสวยแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีนะคะ เป็นเหรียญฉลุลาย นี่นะ500 บาทค่ะ500 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปเป็นพระสมเด็จนะจ๊ะ พระสมเด็จไม่ทราบกุลงรักปิดทองเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะจ๊ะ ลงรักปิดทองเก่าๆแห้งๆล่อนๆแบบนี้เลยจ้ะเนื้อหนึบๆนะคะ องค์นี้เนื้อหนึบๆสีสวยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้สภาพใช้ สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะจ๊ะองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบสีเงินเก่าๆฝั่งเพชรฝั่งพลอยด้านหน้าแบบนี้ค่ะ พร้อมนำไปขึ้นคอหรูหราแบบนี้ได้เลยนะ500 บาทเท่านั้นจ้ะ500 บาท รายการนี้นะคะ500 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไป องค์นี้นะจ๊ะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เนื้อสีเงินเงินนะคะ เนื้อสีเงินเงินสวย หน้าตาชัดเจนหัวไหล่กลมๆแขนล่ำๆนะคะ ตัวเหรียญเป็นปี 2466 ค่ะ เหรียญหลวงปู่สุข ตัวเหรียญเป็นปี 2466 ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะจ๊ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบสีเงินเก่าๆลงยาสีด้านหน้า 500 บาทจ้ะ500 บาท 500 บาทนะจ๊ะรายการนี้ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะ รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันเนื้อสีเงินปี 2469 ลงยาสีด้านหน้าแบบนี้เลย นี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ เป็นเนื้อสีเงินลงยาสีด้านหน้า ตัวเหรียญเป็นปี 2469 สีสวยสภาพดีแบบนี้เลยจ้ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ด้านหลัง มาพร้อมเลี่ยมกรอบสีเงินเก่าๆมีห่วงนะคะ พร้อมนำขึ้นคอได้เลย รายการนี้เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้ว 500 บาทนะคะ 500 บาท เหรียญหลวงพ่อกันลงยาสีด้านหน้านะคะ 500 บาทค่ะรายการนี้ จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้ เซตนี้นะคะมีอยู่เซตเดียวนะคะของคลิปนี้ องค์ละ 500 บาทนะจ๊ะ องค์ละ 500 บาท จบแล้วนะคะสำหรับ EP นี้ พี่ๆท่านไหนสนใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปทุก EP กันเลย จะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการเลยนะจ๊ะ สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่นะคะ ที่อุดหนุนกันเข้ามานะคะ ขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ